ทาคาชินาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด เขาบอกว่าอีซูซุได้สร้างปรากฏการณ์ความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้ง ด้วยการประกาศยอดผลิตรถยนต์ จากฐานการผลิตในประเทศไทยครบ หก ล้านคันค่ะ ซึ่งเป็นยอดจำหน่ายในประเทศ สี่ ล้านคัน เป็นรถปิกอัพกว่า สาม ล้านคันและส่งออกอีกสอง
ทำไมอะลูก
ล้านคัน พร้อมกับเผยว่า
อ๋ออาม่าไหว้วันอาทิตย์ค่ะ
สามหมื่นสองพัน ล้านบาทภายใน ห้า ปีนี้นะคะเพื่อ
ไหว้วันอาทิตย์
การวางรากฐานยานยนต์อนาคต
ความสุขเหรอฮะลูกหลานดีทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกหลานน่ะพาไปเที่ยว พาไปกินของ และพาไปขึ้นเขา <laughs>
ที่ว่ากันว่าคนแก่เหมือนเด็ก ผมว่าจริงครับ ต้องเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษ ระวังไม่ให้ล้ม ให้กินแต่ของมีประโยชน์ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือน ก็คือเวลา เวลาของเด็กมีแต่จะเพิ่มขึ้น แต่เวลาของอาม่ามีแต่จะลดลง ผมไม่รู้ว่าเวลาอาม่าเนี่ยจะลดลงเหลือศูนย์เมื่อไหร่ แต่ผมคิดว่าเวลาที่ยังเหลือ ผมจะใช้มันให้คุ้ม ขอแค่มีคนที่เรารัก กับรถคู่ใจ ไปไหนไปด้วยกัน แค่นี้ผมก็สุขล้นหัวใจแล้วครับ ยังอยู่ในหัวใจ ยังเก็บไม่หายไป และยังคิดถึงคนไกล ยังเฝ้าห่วงหาอย่างสุดหัวใจ
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สองสี่ศูนย์สี่สามหก สองสี่ศูนย์สี่สามหก
อาม่าจะฝากซื้อหวยค่ะ สี่สามหก และถ้าอาม่าถูกแล้วอาม่าจะซื้อ อีซูซูให้หลานคนละคันเลย